ต้นนี้ซื้อจริงนะครับ นี่กำลังจะซื้อแล้ว 75,000 ครับ โอ้ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ตลาดหัวมุมเกษตรนวมินทร์ครับ เป็นตลาดต้นไม้ ซึ่งจัดเฉพาะวันที่ 6 และ 7 เดือนพฤศจิกายน 64 นี้ครับ เป็นงานที่จัดขึ้นครั้งแรก ข้างในก็จะมีไม้ด่างหลากหลายชนิดมาขายครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าด้านในมีต้นไม้อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ ราคาไม้ด่างปัจจุบันราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวตามไปเลยครับ ไม้เนื้อเยื่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูลายได้เลยนะลายสวยมาก
อะไรนะครับ
ดูลายได้เลยค่ะลาย
ต้นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้350ค่ะ
350เนี่ยมันมีลายแล้วด้วย ขอจับหน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้อายุกี่เดือนครับพี่
อันนี้อบมาประมาณเดือนกว่าแล้วค่ะ
เดือนกว่า
นะครับ
ถูกไหมบินสันไหม
เศรษฐีบินสันครับผมสันด่างครับ
ต้นประมาณนี้อยู่เท่าไหร่ครับพี่
ต้นนี้2,000พี่หนึ่งเท่าไหร่2,200ครับ
2,200
2,200ครับมีทั้งพวกที่เป็นแบบสายสำหรับสาวออฟฟิศนะครับน่ารักน่ารักก็พวกชมพูนะครับ แล้วก็เป็นพวกตัวรุ้งฟ้าด่างครับ
อันนี้ถุงเงินถุงทองใช่ไหม
ถุงเงินถุงทองครับพิเศษของตัวความพิเศษของตัวพืชชนิดนี้ก็คือใบอ่อนจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ครับพอเป็นใบแก่เนี่ยจะกลายเป็นสีขาว
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษก็คือจะเป็นเรียกว่า butterfly ครับ ปีกเขาจะแบบกว้างกว่าหูเขาจะกว้างกว่าตัวถุงเงินถุงทองทั่วไป
อ๋อ มันมีหลายแบบอีกเหรอครับพี่
ใช่ครับมันเหมือนเป็น มันกลายขึ้นมาครับ
ส่วนตัวนี้พริกด่างไหม
พริกด่างครับผมสายเอาไปทำต้มยำนะฮะจริงๆมีข่าด้วยนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้ข่าจะไม่ได้เอามา ไปฝั่งนี้จะออกด่างมาหมดเลย ตั้งแต่ต้นตอเลย แต่ฝั่งนี้เหมือนเส้นด่างเขาแบ่งกันมาครับ รอของฝั่งนู้นใช่ครับ แต่ว่าตอนนี้คือเขากำลังมีท้องมาแล้ว ก็คือน่าจะรอลุ้นเพราะว่าไปต่อไปก็ต้องมาขึ้นมาฝั่งนี้ดูว่ามันเส้นด่างมันจะเพี้ยนไหมตอนนี้วัสดุปลูกเปลี่ยนไปให้เรียบร้อยนะครับ เป็นตัวผสมสารอาหารปุ๋ยทุกอย่างพร้อมมากๆวัสดุโปร่งแน่นอนครับไม่มีเน่าแน่นอน ซิงโกเนียมบาติกครับผม
ซิงโกเนียมบาติก
คนไทยเรียกกันว่าออมลายกระหนกครับ จะมีความเหมือนลายกระหนกเขาอยู่
นี่ถือว่าใบใหญ่มากเลย ส่วนตัวนี้เป็น EP ด่างครับ เป็น EP ด่างนะครับ อยู่ที่ 14,999 บาท นี่แม่หูช้างด่างใช่ไหมด่างเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไหมมันก่อนที่ออกข่าวที่เขาแลกรถน่ะใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม ไม่
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ไหม
น่าจะเป็นด่างขาวใช่ใช่อันนี้ด่างเหลือง
อ๋อด่างขาวอะครับอ๋อ อันไหนแรงกว่าจริงๆด่างขาวแพงกว่าเหรอครับ
ด่างขาวแพงกว่า ต้นเท่านี้
อันนี้ก็เท่าไหร่ครับกระถางนี้
30,000ค่ะ
30,000
อันนี้ก็ด่างนะคะเขาเพิ่งกางเมื่อวานก็เลยยังกัดไม่ชัดแต่ว่าด่าง
อ๋อครับ ถุงเล็กนี่1 กิโล
คือลด 1 โลใช่ครับโลละ50 บาท
50 บาท
แต่ว่าตอนนี้เราจัดโปรอยู่ซื้อ2แถม1
ซื้อ2แถม1
ใช่
ได้งั้นเดี๋ยวผมเอา2
ลองสังเกตครับ1กับ3ละเอียดต่างกันเยอะ
ครับ
แล้วข้อดีของมันคือมันเป็นปุ๋ยเย็น สังเกตไหมครับว่ามันละเอียดกว่ากันเยอะ
ใช่พี่
แล้วมันก็จะเย็น นี่ครับถ้าโชว์จริงๆต้องเป็นอย่างนี้
ยิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งแพง
แพงยิ่งแพงอันนี้หลักแสนได้
นี่อันนี้เลี้ยงยังไงอ่ะแดดร้อยฝนร้อยไหม
ใช่ค่ะแดดร้อยฝนน้อยใช่ค่ะ
ได้
แล้วก็ใส่พวกอิฐภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์แล้วก็ปุ๋ยไส้เดือน
อ๋อนี่ไง 69,000
69,000 ค่ะ
อันนี้
นั่นในนั้น 45,000
อ่า เนี่ยขาวๆอยู่ทางนี้ นี่5,500
แล้วเขาเรียกวัวแดงหรือแดงวัว
ไม่รู้เลย เพราะว่าบางคนก็วัวแดงบางคนก็แดงวัว แต่ถ้าเป็นลายนี้นะแล้วไม่มีกระดูกเหมือนอย่างนี้นะอันนี้ผีเสื้อชมพูใช่ไหมแล้วก็ถ้ามีแต่ลายนี้แล้วไม่มีกระดูกนั่นคือสาวน้อยปะแป้ง
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้400ค่ะอันนี้มีทั้งหมดต้องสี่ต้นอยู่ในนี้
400เท่าไหร่นะ 75K ส่งมอบแล้ว <laughs> ซื้อจริง ตอนนี้ซื้อจริงนะครับนี่กำลังจะซื้อแล้ว 75,000 ครับ 1,200,000 ครับ 1,200,000 1,200,000นะครับ
เขามีลายพายุค่ะ มีลายตุ๊กแก แล้วก็มี paint ค่ะ paint ก็คือตัวนี้ มีสามลายในต้นเดียวค่ะ
นี่ไงลายพายุ
อันนี้พายุครับตัวนี้คือพายุ นะส่วนตุ๊กแกก็จะเป็นประมาณแบบนี้ฮะ
ทำไมถึงเลือกตุ๊กแกไอ้พายุผมดูออกแต่ตุ๊กแกเนี่ยผม
ตุ๊กแกมันเหมือนเป็นลายตุ๊กแกพี่
อ๋อมันใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นลายใหญ่ๆลาย
แล้วอีกลายหนึ่งชื่อลายอะไรครับ
paint ลาย paint ก็จะเป็นเหมือน paint อันนี้อาจจะเป็นบางคนเรียกลายแพนเพราะว่ามันใหญ่ แต่ถ้าอย่างเล็กๆอย่างนี้จะเป็นลาย paint อุ้ยลมแรงลมแรง ผมดูลมนิดนึง ฮะประมาณนั้นครับ
กลัวใบหักมาก
ใช่ครับไม่กลัวอะไรหรอกครับกลัวลมนี่แหละ
แต่ลายมันออกแล้วนะเนี่ย
ใช่ค่ะลายออกแล้ว อันนี้ยิ่งออกค่ะพี่ อันนี้เพ้นท์มาแล้วยาก
ลมแรงมากกลัว
<laughs> ล้มน่ากลัวต้นกลัวล้มเนี่ยค่ะพี่
เปล่ากลัวแทนกลัวแทน
ประคองใบนิดนึง
พี่ชายชนเท่าไหร่ ชายชนนั่นแหละตอนนั้นแหละครับ
เอามา กระถางเดียว
เฮ้ยมียังเดี๋ยวผม นี่ครับสำหรับวันนี้ก็ได้มาประมาณนี้ครับ มีทั้งกล้วยแล้วก็บอนนะครับ บรรยากาศไม้ด่างตลาดหัวมุมก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ